ตู้ทึบนะครับสูงสองเมตรสิบใบนี้เป็นหัวเล็กนะตู้ทึบทรงหัวเล็กประมาณนี้เลยนะครับท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับเป็นที่นิยมเป็นยอดฮิตกันมากที่สุดในตอนนี้นะครับผมตู้ซิ่งตู้ทรงหัวเล็กตู้ทรงนิยมมีหมดนะครับ สวัสดีครับผมช่างหนุ่มตู้ซิ่งนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับตู้ทึบนะครับสูงสองเมตรสิบใบนี้เป็นหัวเล็กนะตู้ทึบทรงหัวเล็กประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะห่างๆนิดนึงเวลาผมตั้งโครงสร้างอ่ะผมจะเอาหัวเตี้ยๆนิดนึงนะครับเผื่อถ้าหัวสูงอ่ะมันจะแก้ลงยากนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะตั้งหัวเกือบชิดเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้มันดูชิดที่สุดนะ ที่จริงมันเตี้ยเตี้ยกว่านี้นิดนึงพี่เขาไม่ยอม พี่เขาบอกวิ่งยาก พี่เขา อยากให้มันสูงนิดนึงก็จัดให้นะครับก็หนุนด้านหน้านี้ไปนะครับจัดให้หล่อๆนะครับที่ลูกค้าบอกว่าอย่างนี้หน่อยค่อยสมที่อยากมานะครับขอบคุณพี่คนนี้มากนะครับมาดูภายในกัน นี่ครับภายในแล้วก็นี่ประมาณนี้เลยคร่าวๆนะครับผมนี่พี่เขาใส่ไฟเจ็ดดวงใส่อันนี้เป็นไฟแบบเต็มราวนะใส่เต็มราวแต่แค่เจ็ดดวงนะครับเจ็ดดวงสามารถเต็มราวได้แบบนี้เลยนะครับผมที่เขาให้ใส่ไฟห่างๆนะครับเป็นช่วงมันจะห่างๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเต็มราวดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ออปชั่นภายในพี่เขาจะมีปลอกเสียบกันตกอะไรพวกนี้ที่เขาจะไปทำเหล็กเสียบเองนะครับเหล็กที่เขาเหลือนะก็จัดไปนะครับนี่ครับเพิ่มหัวเพิ่มอะไรไปเนี่ยแจ๋วๆเลย พี่เขาบอกมาทั้งทีต้องจัดไปทีเดียวนะครับเอาให้คุ้มไปเลยไฮไลท์ของเรานะครับนี่ครับผมท้ายซิ่งทรงเว้านี่ครับเป็นที่นิยมเป็นยอดฮิตกันมากที่สุดในตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นกระแสนะครับกระแสแรงมากนะครับผมมากันแบบต่อเนื่องนะ จัดไปนี่ครับลูกพี่ลูกค้าคนนี้ครับขอบคุณพี่มากครับพี่บอกว่ายังไงนะค่อยค่อยสมที่อยากมาหน่อยใช่ไหม
ครับผม
อ่า <laughs> อ่าฝากฝากพี่เขาแนะนำ
ครับเดี๋ยวแนะนำน้องๆมาครับ
อ่า อ่าเป็นยังไงบ้างพี่งาน
สวยมากครับ
สวยมากเนาะโอเคครับ
มาจากพัทยาเลย
มาจากพัทยาเลยนะครับ
รถยังไม่ได้เจาะตัวแล้ว
<laughs> พี่เขาบอกว่ามาแล้วสมอยากนะครับสมที่อยากมานะครับก็แนะนำเลยนะครับผมอ่าพี่ๆท่านใดที่มองหาร้านตู้ทึบทำอยู่นะจัดได้เลยนะครับนี่ครับตู้ซิ่งตู้ทรงหัวเล็กตู้ทรงนิยมมีหมดนะครับนี่ครับไฮซิ่งทรงเว้าที่เป็นกระแสแรงตอนนี้นะครับสุดยอดนะครับผมนี่เดินทางด้านต้นมาไกลไกลไม่ว่านะครับขอให้ถูกใจก็พอจบนะครับผมนี่ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่มากครับนี่ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับผม นี่ สมใจอยากนะ นี่สวยๆครับ